Me Tiago. I don't know who's Marco. I just hit this lotto. I'm building up my cargo, and I know.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ LIK CHANNEL นะคะลิจะมากินซูชินะคะแน่เห็นไหมซูชิ ที่ซื้อมาทั้งหมดวันนี้นะคะ ประมาณ 5 กล่องนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมากินยั่วให้ดูเลย ดูซิว่ามีใครหิวตามหรือเปล่า ทุกคนคะอยากจะบอกนะคะว่า วาซาบิมีอยู่แค่นี้ ซื้อมา 5 กล่องนะคะแต่วาซาบิได้แค่นี้ ที่จริงน้อยกว่านี้นะ แต่ขอเพิ่มมา จะขอเพิ่มอีกนิดก็ไม่กล้านะคะ กลัวแม่ค้าตบ จะบอกว่ามีทั้งตะเกียบ มีทั้งส้อมด้วยนะคะ ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินตะเกียบมากเลย กินไม่เป็นด้วย เดี๋ยวของมันจะหกเอา วาซาบิยังไม่ได้ใส่ถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวใส่เข้าไปในนี้เลยเนาะ ใส่รวมกันเลยดีไหม นี่ โอ้โหแต่ก็ไม่น้อยนะ ขอเป็นนี่นะคะ นี่ เห็นไหม อู้ น่ากินอ่ะ ใส่วาซาบิเยอะๆ โอ้ วาซาบิเยอะมาก จะกินได้ไหมเนี่ย โอ้ my god โอ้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  ขออนุญาตใช้ ส้อมตักวาซาบินะคะ นี่ โอ้โห โอ้ เห็นไหมคะ น่ากินมาก อร่อยมาก อร่อยมาก ชอบตรงไข่มันอะกรอบๆกรอบมาก น้ำเปล่านะคะ ต่อไปขอชิมตัวนี้นะคะ นี่ ถูกๆ ไม่แพง วาซาบิแน่นๆเลยนะคะ วาซาบิเยอะๆเลยนะคะ นี่ โอ้โห ขอเป็นตัวนี้นะคะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันจะหก นี่ บอกแล้วนะคะ ใช้ตะเกียบไม่เป็น เป็นคนที่ไม่ชอบใช้ตะเกียบมาก นี่เห็นไหม โห น่ากินมาก มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นไก่หรอข้างบนน่ะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มันคืออะไร กล้องไม่โฟกัสอะ นะคะ เห็นไหมคะ ลองดูนะคะ นี่นะคะ โอ้ วาซาบิแน่นๆเห็นไหม แค่นี้ ใส่เยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยววาซาบิหมด วาซาบินิดเดียว ขอเป็นตัวนี้นะคะ ลองไม่ใส่วาซาบิดูนะคะ ว่ามันรสชาติมันจะเป็นยังไง ไม่ใส่วาซาบิรสชาติมันเค็มมาก ไม่เผ็ดด้วยแล้วก็ ไม่เผ็ดแต่รสชาติมันจะเค็ม เค็มมากด้วย มาลองกินแบบ เปล่าๆนะคะ ไม่ใส่วาซาบิ ไม่ใส่อะไรเขาเรียกว่าอะไรซีอิ๊วเหรอ ต้องกินแล้วแหละ เนี่ย โอ้โห ไม่ชอบเลยอ่ะ ใช้ตะเกียบเนี่ย ใช้ไม่เป็น พังหมดเนี่ย อ่ะ ยั่วๆจ้า ยั่วๆ ทุกคนเห็นไหมคะ น้ำตาเริ่มมานะคะ เมื่อกี้ซูชิหกไปใส่โดนวาซาบิเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็กินเข้าไปน้ำตาเริ่มมาแล้ว ตาแดงหมดแล้ว มาชิมตัวนี้กันนะคะ แบบอะไรนะคะ จะกินแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ อ่ะ รสชาติมันก็ดีนะคะ แต่มันจะแข็งๆหน่อยนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ กินได้ ขอชิมตัวนี้นะคะ ไอ้เขียวๆนี้มันคืออะไรคะ หรือว่ามันใส่สีเฉยๆ ใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ ข้างหลังมันเป็นแบบนี้ อ้า โอ้ ทุกคน โอเคค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่ากินไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้อิ่มมาก เหลือก็เยอะอยู่นะ ใครอยากได้ ใครอยากได้ไหม ใครอยากกินไหมเอ่ย ซื้อมาเยอะก็ไม่ได้คิดจะกินคนเดียวนะคะ ก็แบ่งให้คนในครอบครัวกินด้วยนะคะ นี่ยังเหลือเยอะเลยเห็นไหม จริงๆก็อิ่มตั้งแต่ที่แรกแล้วแหละ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะคะ ก็เลยต้องฝืนกินไปอีกนิด เอาล่ะ ต้องขอบคุณสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้ถ้าใครชอบให้ได้ทำคลิปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย